สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเปิดโปงความลับของเสือดาวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หลายคนคิดว่าเสือดาวก็แค่แมวตัวใหญ่ลายจุด แต่จริงๆ แล้วพวกมันฉลาดกว่าที่คิดเยอะเลย รู้ไหมครับว่าเสือดาวแต่ละตัวมีลายจุดที่ไม่เหมือนกันเลย เหมือนกับลายนิ้วมือของคนเราเป๊ะๆ เจ๋งใช่ไหมล่ะ แล้วเคยสงสัยไหมว่าทำไมเสือดาวถึงชอบลากเหยื่อขึ้นไปกินบนต้นไม้ ก็เพราะว่าพวกมันขี้เกียจจะแบ่งเหยื่อให้สิงโตหรือหมาในไงล่ะ มีครั้งหนึ่งผมเคยเห็นกับตาตัวเองเลย เสือดาวตัวเบ้อเริ่มลากกวางขึ้นไปบนต้นไม้สูงลิ่ว โห เก่งจังเลย เพื่อนผมอุทานตอนเห็นคลิปที่ผมถ่ายไว้ ใช่ครับ เก่งสุดๆ แถมพวกมันยังปรับตัวเก่งมาก อยู่ได้ทั้งในป่าดิบชื้น ทะเลทราย หรือแม้แต่บนภูเขาสูง สรุปแล้วเสือดาวไม่ได้มีแค่ลายจุดสวยๆ แต่ยังมีความสามารถพิเศษอีกเพียบ คราวหน้าถ้าเจอเสือดาว อย่าลืมทักทายพวกมันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ